เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะเหมือนเพลงกล่อมใจของฤดูฝน ณดาหญิงสาววัย 27 ปี นั่งมองสายฝนผ่านหน้าต่างร้านค้าเล็กๆของเธอที่ตั้งอยู่ริมถนน เธอเปิดร้านนี้เพื่อเติมเต็มความฝันที่จะมีพื้นที่เล็กๆไว้ต้อนรับผู้คนที่ชอบกาแฟและบทสนทนาอบอุ่น เธอคิดว่าชีวิตของเธอกำลังเป็นไปได้ดี แต่บางส่วนในหัวใจกลับว่างเปล่าเหมือนสายฝนที่ไหลลงมาตามกระจก เธอเคยผิดหวังจากความรักเมื่อ3 ปีก่อน จนทำให้ไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีกเลย วันนั้นเองเขาก็ปรากฏตัวขึ้น ชายหนุ่มในเสื้อกันฝนสีดำเดินเข้ามาในร้าน พร้อมหยดน้ำที่หยดลงพื้น ขอโทษนะครับ พอจะมีผ้าขนหนูให้ยืมเช็ดตัวหน่อยไหมครับ เสียงทุ้มนั้นทำให้ณดาเงยหน้าขึ้น เธอพบกับใบหน้าคมเข้มและแววตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น รอสักครู่นะคะ ณดาตอบพร้อมหยิบผ้าขนหนูจากหลังร้านมายื่นให้เขา ขอบคุณมากครับ นี่ใจดีจังเลย เขายิ้มให้เธอ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจที่เคยเย็นชากลับรู้สึกอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาชื่อภูผา ชายหนุ่มวัย 30 ปีที่เพิ่งย้ายมาทำงานในเมืองเล็กๆแห่งนี้ เขาบอกกับณดาว่าเขาเป็นสถาปนิกที่หลงใหลการออกแบบบ้านกลางธรรมชาติและชอบแวะร้านกาแฟเพื่อหาแรงบันดาลใจ หลังจากวันนั้นภูผาก็แวะมาที่ร้านของณดาเกือบทุกวัน ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น เริ่มจากหัวข้อเล็กๆ อย่างกาแฟหรือหนังสือ จนไปถึงเรื่องราวในชีวิตของกันและกัน ณดาหยุดเดิน เธอหันไปมองภูผาและพบว่าแววตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ ฉันอาจจะกลัวฝนมานานเกินไปแล้ว แต่คุณทำให้ฉันรู้ว่าบางครั้งฝนก็สวยงามนะ ณดาและภูผาค่อยๆสร้างความรักอย่างช้าๆ ไม่เร่งรีบเหมือนฝนที่ตกอย่างนุ่มนวล แม้จะมีวันที่ฟ้าครึ้ม แต่ทั้งคู่ก็เลือกที่จะจับมือและเดินไปด้วยกัน และในที่สุดเธอก็พบว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องการใครสักคนที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างกันแม้ในวันที่ฝนตกหนักที่สุด